สวัสดีครับคุณผู้ชมทั้งหลายที่ไม่มีเนี่ย วันนี้พวกผมกับคนที่กำลังหนีซอมบี้คนนั้นอยู่เนี่ย จะมาเล่น map ที่ชื่อว่า A Dusty Trip กันครับ พี่น้อง ก็ จะไม่เสียเวลาจะไปฆ่าซอมบี้นั้นแล้ว ใช้มีดผมจะใช้มีดเล็กเพราะผมมี แต่มีดเล็กผม work ไหมเนี่ย
มันต้องแทงเข้าไป
ไม่ มันไม่ work เอาไม้ตียุงดีกว่าครับพี่น้อง เร็วมันต้องไอ้วิธีใช้ มันต้องตียังไงเนี่ย
ฟาดต้องแบบหน้าจอฟาด
โอเค เดี๋ยวเรา drop
หน้าจอ
เดี๋ยวเรา drop อาวุธไป เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรด้านนั่นไหนก่อน ว้าว กาก
เอาน้ำมันไปเติมได้นะ
ใช่ เดี๋ยวเอาถังน้ำมันไปเติมนะครับก่อน <laughs> ทำไมยัง นี่ โต เลยนี่เนี่ย
หมดแล้ว มาละ
แต่แค่นี้อ่ะ ไอ้เราไม่รู้เรื่องเลย โอเค เพราะเราจะขับรถชนซอมบี้นั้นไหมเนี่ย เดี๋ยวว่าสิ่งที่พวกเราอยากเจอก็คือปืนนะครับพวกเราอยากเป็นคนอเมริกันนะครับ ก็เจอที่รู้ดีๆอ่ะแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ อาวุธพวกเราเนี่ยมันกากครับ โอ้โห มีบ้านอีกแล้ว อยู่ใกล้มาก ออก ดูก่อนมีอะไร โนนเราคิดว่าไม่รู้ดีกว่านะ
มีสองตัว
ไม่มีของดีนะ
ไม่มีอะไร
ของไม่ดีไปไปไป ไป ไปต่อ ไปหาที่รู้ๆที่รู้ดีๆ ถ้าคุณผู้ชมถามว่าจะตัดต่อคลิปไหมครับ ไม่ครับ ผมขี้เกียจตัดต่อคลิปครับ ไอแล้วอ้อม
เออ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 
โอ้ยรถคว่ำแล้วเนี่ย
การเร็วมากเกินไปก็ทำให้รถคว่ำได้
นั่นเรียกว่าเมาแล้วครับ เฮ้ยปืน เราปืนก่อนเราปืน
มีปืนเหรอ
มีปืนอยู่ ปืนมันหายไปไหนแล้วเนี่ย นี่ เอ็งมีปืนด้วย เย้ เราฆ่าซอมบี้ได้แล้ว เดี๋ยวพวกเราฆ่าซอมบี้แต่มีสิ่งที่ไม่ดีก็คือ พวกเราเนี่ย ไม่มีพวกเราจะทำอะไรเพื่อให้รถกลับมาไม่คว่ำเนี่ย ก็คือคำตอบก็คือไม่มีครับ งั้นหนึ่งเรากินอาหารนี่ นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอเคจบคลิปเลยดีกว่านะ ถ้าคุณผู้ชม มีความสุขเมื่อดูคลิปวิดีโอนี้คุณไม่มีแน่นอนแต่ขอขอบคุณที่ดูครับถ้าคุณดูเนี่ย บอกผมจะบอกเลยว่า คนนี้เนี่ยมันเมาแล้วขับครับ บาย กะ สวัสดีครับบาย